หมายว่ามีต้องมีน้องปหนึ่งเข้ามาด้วยก็เลยทำประมาณนี้เพื่อเป็นการ save ด้วยเนาะแต่ว่าก็สมมุติว่าเวลาที่เราเดินทางเข้าไปในป่าไปดำรงชีวิตในพื้นที่บางจุดนะครับ เราอาจจะไม่สามารถเดินเท้าข้ามได้ อาจจะต้องใช้เถาวัลย์อาจจะต้องใช้เชือกหรืออะไรเป็นสะพานข้ามไปเนาะข้ามเขาข้ามเหวข้ามหน้าผาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการจำลองขึ้นมานะครับ สังเกตว่าลูกเสือเราจะมีเงื่อน อ่าวิชาเงื่อนก็คือการการผูกเงื่อนเชือกอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันเงื่อนนี่ก็ได้ใช้เยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้น ในฐานนี้จะไม่มีการแข่งขันแต่จะเป็นการทดสอบสมรรถภาพ เนาะถ้าพวกเราสามารถ เดินทางจากฝั่งนี้นะครับ สมมติว่าข้างล่างนี่เป็นเหวลึก เราอย่ามองนะมันหวาดเสียวมาก นะครับข้ามไปจุดนู้นคือจุดสิ้นสุดโอเคเนาะอ่าแต่ก่อนไปเนี่ยมันจะต้องร้องเพลงก่อนแล้วก็เต้นด้วยนะครับ อ่าเพลงอะไรดี ไก่ย่างเหรออ่าฐานฐานฐานโน้นเขาให้ร้องเพลงอะไร
โอ้โห
หนึ่ง พี่โป๊มพี่โป๊ม ต้มมือหนึ่ง
อ๋อปรบมือหนึ่งถึงห้าของเราปลาหมอแถบ เต้นได้ไหม
นี่นี่
ได้เออนี่นี่นี่ได้เลยอ่าอ่าโอเคขอปลาหมอแถบนะพวกเราเต้นแล้วก็ร้องช่วยครูด้วยพร้อมกันนะครับ ถ้าถ้าไม่ร้องไม่เต้นนี่ไม่ได้ไม่ผ่านนะขึ้นฐานไม่ได้นะเนาะ
เอาเลย
สองหมู่เมื่อกี้นี่เยี่ยมเลยเขาเต้นตั้งสองรอบ
เต้นแบบสุดๆเลยอ่ะ
เออเต้นแบบสุดๆเลยอ่ะปลาหมอแถบพร้อมกันสามสี่ปลาหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอแถบเอ้าปลาหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำพอโดดขึ้นมากลายเป็นหมอแถบเอ้าแถบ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 เอ้าแถบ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 
เออ แทบแทบแทแลบแทบแทแลบแทบแทแลบ
เฮ้ยแถบเขาต้องอย่างนี้ย่อลงนิดนึงไหลแถบแถบ
อ่า
เอ อเอาไหมไม่ผ่านถือว่าไม่ผ่านเมื่อกี้
อ่าท่ายังไม่สวยท่ายังไม่สวย
เออเอาไหมปลาหมอแถบพร้อมกันสามสี่ปลาหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอแถบเอ้าปลาหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำพอโดดขึ้นมากลายเป็นหมอแถบเอ้าแถบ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 เอ้าแถบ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 โอเคเยี่ยมเลยอ่ะไหนหมูไปก่อนเป็นผู้นำ
เออ